So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me cause we getting cash. I hit that bitch raw.
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ใน Roblox นะผมวันนี้ก็อยู่ใน แมพ เอ่อ Bacon Seas ครับผมอ่าชื่อขอไปด้วยนะผมอ่าวันนี้ก็มาอยู่กับเอ่อผมอีกครั้งนะครับผมมิกนะครับผม โอเคนะผมวันนี้ก็มาทำอะไรวันนี้จะมาสอนฟาร์มแบบ อี พี สามารถ AFK ได้นะผมก็ว่าผมดูจากช่องอื่นเขาตีเจ้าทะเลนะครับผมเขาว่าได้เยอะแต่อันนี้จะได้เยอะกว่านะครับผม ได้อย่างต่ำมันสิบล้านนะครับผมแถมฟาร์มง่ายครับผมอ่าทุกคนอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับผมทุกคนก็แรกทุกคนจะเกิดมาก่อนแรกครับผมให้ทุกคนนะครับผมเดินตรงนี้ครับผม ไม่ต้องตีเจ้าทะเลครับผมเดินเดินข้ามคุณจะตีก็ได้ครับผมตีก็ได้ไม่ตีก็ได้ผมแต่ไม่น่าให้ไม่ต้องตีดีกว่าครับผมมัน มันมันแบบมันรู้ว่าเราไม่ เอ เอฟ เค แต่เราสมมติเราไม่ค่อยมีเวลาเราสามารถแบบปล่อยโทรศัพท์แล้วเปิด auto click ทิ้งไว้เลยนะครับผม ให้ทุกคนนะครับผมเห็นตรงท่าเรือให้ทุกคนตรงท่าเรือมาผมตรงมาเรื่อยผมเลยเจ้าทะเลไปตรงอีกเกาะหนึ่งครับผมมันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ ดูดิเจ้าทะเลแค่ร้อยอะแต่เราไปตีตัวนู้นเลยครับผมเราใช้แค่ดาบไม้นะครับผมทุกคนเคลื่อนมาคิดก็ได้ผมแต่ผมอยากเคลื่อนนะผมเพื่อความเท่แล้วคุณจะถือดาบนะผม เดี๋ยวเรา เร่งเวลาไปสักหน่อยนะผมเพราะว่ามันเกาะมันผมวิ่งไม่ได้ในโทรศัพท์มันวิ่งไม่ได้นะผมน่าจะวิ่งไม่ได้ นะฮะ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงเกาะนี้เรียบร้อยนะผมเกาะอะไรไม่รู้นะครับผม ที่รู้นะผมมันเป็นเกาะที่สามารถฟาร์ม เอ เอฟ เค ได้ยาวๆนะผมอ่า ไม่รู้นะผมให้ทุกคนนะผมมาถึงท่าเรือนั้นแล้วใช่ไหมผมให้ทุกคนมาฝั่งนี้ครับผม คุณเห็นกล้วยสองกล้วยนะผมคุณจะฟาร์มตัวไหนก็ได้นะผมอ่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มตัวนี้ให้ดูนะครับ จับดาบเรามาผมโอเคทุกคนทุกคนดูเงินผมนะต้องดูเงินก่อน นี่เห็นไหมมันเพิ่มมาตั้ง หน่วยสิบ ร้อยโอ้เพิ่มตั้งอะไรโนเอ หนึ่งสอง สามมันเพิ่มมาตั้งร้อยกว่าล้านนะผมร้อยล้านนะผมดู อี พี ผมนะ ดูดูดูเดี๋ยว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 ผมปรับปรุงให้นะครับผม ดูนะดูนะ เดี๋ยวนี่มันปรับปรุง ทุกคนนะ เดี๋ยวมันไม่ได้อ๋อนี่นี่ทุกคนดูนะ ทุกคนเห็น อี พี ผมไหม อ่าดูนะ มันเพิ่มมาเยอะมากนะผม มันเพิ่มมาทีละสิบล้าน อี พี สิบล้านเงินเงินก็น่าจะสิบล้านไม่สิน่าจะร้อยล้านเลยแหละ ครับตรงนี้เราสามารถยืน เอ เอฟ เค ฟาร์มได้นะผม แบบชิวๆเลยนะฮะผม อันนี้นะครับผมให้คนเข้ามาอันนี้เรากด auto click แบบนี้ครับผมฟาร์มแป๊บเดียวนะครับผม ประมาณสามสิบหรือ เอ่อหนึ่งชั่วโมงครับผมอันนี้ก็ไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำนะนะครับผมก็ เท่านี้แหละครับผมมีแค่เท่านี้ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วผม ง่ายๆดูสินี่ผมผมพุ่งแบบจนแบบมันหมื่นอ่ะผมถ้าถามว่าผมวันนี้ผมอัดรอบนึงแล้วแต่ รู้สึกผมเพิ่งมาค้นพบวิธีนี้ก็เลยเอองั้นเอาวิธีนี้ให้ทุกคนดูด้วยกันว่ามันน่าจะง่ายกว่าเจอเจ้าทะเลเจ้าทะเลก็ตีได้นะแต่เราไม่แบบแต่เราไม่สามารถ เอ เค ได้เออ มันน่าจะได้เงินน้อยกว่าหรือเปล่าแต่ที่ว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้จะได้เงินเยอะกว่านะครับผมโอเคก็มีเท่านี้ครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คือก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมจอไปบักแล้วนะผม ถ้ามีขอตัวลาไปก่อนนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าเอ้ยบักไปแล้ว จีส